ใช่ไหมเนี่ย
เกาะให้มันให้มันนี่
พาร์ทปีกเหรอ
ต้องมีไอบอลได้อย่างเงี้ยมันถึงจะเกาะได้อะ
โอ้ โอ้เฮลโน
คนจนไม่มีสิทธิ์ได้เกาะมอน
เชี่ย
จริง
ระบบชนชั้นเหรอเนี่ย
ไอ้เชี่ยมึงเป็นเชี่ยบินไปบินมาไอ้สัตว์มึงดูเฉยดิแม่เย็ด กูเมื่อยแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ตามมึงเนี่ย เฮ้ยมึงบินไม่หยุดเลยอ่ะมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงดีดเหรอ ปีศาจลุ่มแม่น้ำลึก
เมื่อกี้เวฟกดซับพี่มาใช่ปะ
ใช่
ไม่ขึ้นโอ้ควยและไอ้เหี้ย โอเคเลยไอ้สัตว์ กูน้ำตาจะร่วงกูว่ากูต้องจัดการระบบหลังบ้านใหม่หมดเลยไอ้เหี้ย
ให้ผมมาช่วยจัดเปล่า
次は食事場だな。
เอาเด
ใช่ผมชอบหลังบ้านมากเลย
行こう。
อืมพวกผมชอบหลังบ้านมาเลยพี่
行くか。
พี่ก็ชอบนะชอบตีท้ายครัว
はい。
โอ้ยเหี้ยพูดอย่างงี้ ดรา
จูตี
เอ็นจีจู
ม่า
うーん。
ここだ。こっちだ。ここが食事場さ。
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าปั่นคือใคร
えーっと。あ、
แล้ววันนี้มึงไม่เอาปั่นมาด้วยวะเว็บ
あそこに。
โอ้เน็ตกูไปอีกแล้วชัวร์
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเน็ตยังไม่ไปวะ เมื่อไหร่กูจะเคลียร์ไปต้องพาให้เวลมันขึ้นให้มันจบจบวะกูได้ทำอย่างอื่นได้สักที
よく頑張ったね。
หนึ่งเวลกูต้องเล่นสิบเกมอ่ะไอ้เหี้ย แล้วกับวันนี้กูต้องเล่นยี่สิบเกม
と、作戦会議の時間だな。行くか。
はい。
อ่ะยี่สิบนาที
一同揃っているな。これより作戦会議を開始する。
ภาคนี้อาวุธไหนเม meta สุดภาคเวิลด์
ดาบยาว
ดาบยาว
ส่วนใหญ่ก็ชาร์จเบสแหละ ชาร์จเบสกับสวิตอะไรที่เบเบียว
อืมแรงชิบหายเลยไอ้สองอาวุธนั่นน่ะเห็นแน่ในภาควายที่ไปตีก๊อกกันนะ
แต่คน
damage เป็นพัน
ต้อง control เป็นนะ
What the fuck
บริหารเก่งๆอ่ะ
จริง
ต้องจบต้องจบบริหารนะ บริหารธุรกิจ
ใช่แล้วไม่มีมีคู่ชื่อปันมาอยู่ในทีมเดียวกันนะไม่งั้นเราจะขัดท่ากันเอง
ใช่
เอ้ยมีดคู่ยังตีเพื่อนเหมือนเดิมใช่ไหมมีคู่เมียต้องใส่
ใช่
skill ไว้นั่นมาชื่ออะไรนะเฟเฟ่
ไอ้เหี้ยกว่ากูจะเก็บหลอดชาร์จครบไอ้เหี้ยปั่นแม่งเสือกเดินเข้ามาไอ้เหี้ย
ปันเพื่อนเลย
กูเจี๊ยกเลย
ลำคาญสองผัวเมียนี่จริง
ใช่เว็บใช่อืมใจมากเพื่อนเฮ้ยวันนี้ไม่มีอารมณ์เล่นเกมเลยสัตว์เน็ตอย่างกำนี่ไง
มันเล่นในฮาร์ดดิสก์ไหวปะภาคเวิลด์เนี่ย
ๆน่าจะไหวนะเกมเก่า
เพราะว่า เอส เอส ดี จะเต็มแหละ แล้วโหลดก็เสร็จแล้ว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่งตัวอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยโดดไปเล่น
ก็คิดถึงปัน แม่ปันจะกลับมา
เมื่อไรปันจะกลับมา เมื่อไร
เฮ้ยเน็ตยังกำอ่ะ
ปันจะได้เจอ
โอ้ พี่โจเขายืนอยู่ตรงนี้นานมากแล้วก็เห็นเขาทำอะไรเลยอะ ดูแลเขาค้างวะ ไม่ค้างนี่พี่ซีก็ขยับอยู่
โอ้ยโหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้ว มอนฮันเวิลด์ ฟอร์มไอซ์บอล ไปตีเอลเดอร์กันดีกว่าทุกคน มาสเตอร์แรงเราเราอยู่
พี่ผมว่าเอาแค่นี้ให้ผ่านกันดีกว่าตอนเนี้ย
<laughs>
ไอแรงผมว่าก็ลำบากชีวิตแล้วอะ
มาสเตอร์ปัน
ระหว่างโดนบิดกลับไปถึงเอลเดอร์พี่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน
พี่ว่าโดน
ไปถึงเอลเดอร์แล้วโดนบิดเลย
กูยังไม่ถึงด้วยซ้ำกูยังไม่ถึงไอบอลด้วย
พี่ว่ายังไม่จบเอลเดอร์ของโบอ่ะน่าจะไม่ได้เล่นกันละ <laughs> ว้าว
ว่าใครบิดคนแรกคิว
พี่โจ เออ
อืมจะได้เกลียดเด็กดูดีแก่งจริง
Dynamic Range คืออะไร ว้าว Headphone
แล้วเกลียดเด็กซินดี้อย่างปันจริง
แง่ มีเซตของให้ Add on Content Palico โอเค
ๆราธาปัน
เย้ไอบอล เสียงโคตรดัง
พี่โจ
ดูไปนอนแล้วก็ไม่ไหวแล้ววะให้พี่เขาเล่นถึงเนี้ยกูแล้วกัน
นี่ถึงไหนแล้วอะเว็บ
อารุโม่ตัวที่มันพ่นยาสลบอ่ะพี่จู
บางบางกรวยเหรอ
ไหวแล้วปวดตาอะไรเนี่ย
ออกไปแล้วเหรอ
ไม่เอานะเว็บ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยววันนี้มันไม่ไหว
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
ตาย ไม่บิดหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่น
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปพี่เพิ่งเข้าเกมเองเนาะ
ไม่ได้แล้วพี่มันปิดคอมมาแล้ว
อ้าว
ผมกดปิดคอมเลยอ่ะไอ้เชี่ยน่ะออกเกมกดปิดคอมเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ออกดิสไม่ออกไอ้เหี้ยอะไรด้วย มันอยู่ดีคือมันหลอกให้เราดีใจว่ามันยังอยู่พี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่เคยอยู่
เอา skip ไม่ได้เหรอ
อีกแปดตัวมันอยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ยจะรีบจบสักที
Monster Hunter World Presented by Capcom
มอนเตอร์ฮันเตอร์จู
แล้วจูไปไหน
ไม่รู้
โอ้ย
เห็นไหมมาแล้วเว็บไปจริงๆแล้วสิ่งที่พี่กำลังโดนต่อไปก็คือโดนไอ้ตันบิด มันตายรักใครรักจริง โอ้ มันก็รอพี่โจ
ผมว่าแต่งหน้าไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ฮะ ไม่เหมือนภาควายแฮะ เฮ้ย บัว
โอไอ
เหย็ดแม่ตะกี้นี้เก้าอี้ขาหักไอสัตว์ กำลังนั่งเล่นอยู่เลย
พี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกาตาช้างกูหายไปไหนก็ไม่รู้
海を渡るついに大きな隙とまず。
กูว่าแล้วพี่ชายกูหายไปไหน
ご祈願のものです。
ここにいるのは調査団の要の連中だ。よく
ขอโทษด้วยครับสังคม
โหลดเสร็จแล้วอยู่ในเกม
覚えておいてくれ。
よろしくね。
เออ กำลังเล่นอยู่
本題に今回我々
เหมือนมันต้องผ่านระดับหนึ่งไปก่อนมั้งไอ้เหี้ย
กัปตันบอกว่ามันเล่นได้เลย
เล่นได้เลยเหรอ
ใช่
奴らが一体何のために新大陸に
ไหนอะ
ไม่รู้อะ
渡り
แป๊บหนึ่งอะ
ถามต้องไปถามกัปตันอะ
今こそ解明しよう。
やりましょう。
ああや。
今後し、まずはジャグラスの生息域調査。
はい、頑張ります。
Skip skip
他の皆々はいつも通りだ。
เดี๋ยวรีบ skip ไปนะไอ้เหี้ย
ハンターたちを手厚く補佐してやってくれ。
กูรู้วิธีเชิงอยู่
ご祈願は
だとさ。
期待して以上、解散。
ああ。こっちだ。二等マイハウスに行こう。武器を装備するんだ。
มึงเล่นถึงไหนแล้วอ่ะ
มึงแต่งตัวเลย
แต่งตัวอยู่
เฮียพาริโคภาคนี้พูดไม่ได้ว่ะคุณลืม
そのアイテムボックスに装備がある。好きな武器を装備しよう。
แต่งตัวเสร็จแล้วแม่งมันแต่งได้นิดเดียวชื่ออะไรดีวะชื่อแบ็คถ้าตัวมันดำ
โอ้ยนี่มันลังลับ
แต่งตัวเสร็จแล้ว
เออแป๊บหนึ่ง
พี่จูดมกล่องอยู่
เฮ้ยจูไม่เคยดมกล่อง
อะไรที่ตกคุ้ง
เอาเลยเหรอดาบคู่เลยเหรอมาดิ
พี่กลัวอะไรเมียชนะอยู่
เออเล่นดาบยาวแล้วกันชอบของยาวไม่เล็กสั้นขยันซอย
อยู่ไม่เตะเตะ
準備できたら食事場に。
พี่จูเล่นของแมลงเหรอ
クエストを用意して待ってます。
เฮ้ยจูเล่นเป็นเหรอฟอร์มแรง
トレーニングエリアで武器の
จำไม่ได้จำ combo ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นนานจัด
เก็บแมลงกัน
เหย็ดแม่เอ้ยเก้าอี้กูขาหักไปตัวหนึ่ง
俺たちが行うべき
โอ้ สคริปต์
นั่น
さまざまな調査内容は
ยังไงวะ
อะไรวะ
編纂者がまとめている。
มัน skip ไม่ได้เพื่อน
สคริปต์ยังไงอะ
まとめたものは
skip ไม่ได้เพื่อน
ถ้ามี
クエストと呼ばれている。
ที่ถ้าพี่จูมีกล้องนะไม่ควรจะเป็นช็อตที่เจ๋งมากเลยวะ
おーい。
ตะกี้นี้เหี้ยมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ดีพี่
こっちだ。
หงายท้องไปเลยไอ้สัสแล้วเสียงแม่งอย่างดังอ่ะกูว่าแม่กูตื่นแน่ๆเลยตอนเนี้ย
พี่ก็บอกเลยว่าเก้าอี้เก้าอี้ระเบิด
แล้วกาวตาช้างกูหายไปไหนก็ไม่รู้เหี้ยกูกะจะมาประกอบซะหน่อยถามแม่ไอ้เหี้ยว่ากาวตาช้างอยู่ไหน
それがハンターだ。
ตะกี้นี้ไม่ใช่อะไรไว้เงียบๆอ่ะปิดไมค์ไปหากาวตาช้าง
調和を目指す。
เอามาติดแต่หาไม่เจอจังหวะเนี้ย อืมชอบ
สมแล้วที่เป็นพี่
แต่ไม่อยากแต่งตัวอย่างนี้เลยว่ะเหี้ยแม่งอัศวินยุคกลางเด่นอยู่คนเดียว
やあ。
อืม
อืม ให้ซื้ออะไรอ่ะ
ใจอะไร
เชี่ย
Talk to cancel อยู่ไหนวะ อ๋อแคนทีน โรงอาหาร
おーい。
อ๋อมาถึงมันเจอมังกรในภูเขาไฟนี่เหรอ
ใช่แต่ยังไม่ให้สู้ กูจำไม่ได้มันมันจะไปสู้ตอนหนึ่งไอ้เหี้ยกูแบบเบื่อเบื่อ เหมือนมันต้องมันต้องถึงตรงนั้นก่อนอ่ะมันถึงจะแบบสู้ได้เอ้ยมันถึงจะเล่นด้วยกันได้ถ้ากูจำไม่ผิดนะ
ที่ ว่ามันเล่นได้ไหมให้เปิด quest เข้าปาร์ตี้กันอะ
待ってました。うむうむ。さあ行きましょう。新大陸へ。
อ๋อนี่ไง post quest ใช่ไหมเนี่ย
ข่าวด่วนยูทูบเบอร์ รุ่นใหม่ไฟแรงตกเก้าอี้
อืม รั่วอะไรเหี้ยแป๊บนึงนะ
นะแสดงว่าเก้าอี้หนึ่งพี่จูศูนย์นะดิ
รอยเหี้ยอะไรอ่ะ พี่ชอบนั่งแบบว่าขัดสมาธิอะแล้วทีนี้มัน <laughs> แตก
เฮียคือเปิดฉากมาเหมือนอยู่กบวภาคสามอะอยู่บนตัวไททัน
แต่มอนฮันเวิร์กูชอบอย่างหนึ่งเว้ยชอบตอนฉากที่มันทำอาหารนี่แหละไอ้เหี้ยแม่งหน้าแตกชิบหาย
พี่จูไม่ต้องกลัว แม่งหิวมากเลยอะ
เออ
ดูของภาคไว้ไง
ยัง
วายซอเลย
กิน
แล้วผมเล่นกับมันตอนผมเล่นกับไอ้ตันอะเล่นตีมอนสามตัวพักเลยนะหาอะไรกินไม่งหิวไอ้เหี้ย
ดู เออ
ไม่ใช่เพราะเหนื่อยกับมอนนะแม่งหิวข้าว
หิว
いざ。
ดูดิ อืม
นี่ป่ะเนี่ยกูเปิด quest แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยว
Your feature
add กันก่อน
อ๋อนี่ไง กูต้องรอมึงนะเนี่ยเหี้ย
รอรอก่อนเราติดในเรื่องอยู่
ทำไมมันเป็นหนึ่งทับหนึ่งวะ ปาร์ตี้มัน
ตั้งตั้งค่า quest ยังไง
ตั้งไม่เป็นวะ
อ๋อ
แป๊บนึงนะ
กูโพสให้ก็ได้
อ่ะ yes นี่ ขอลองใหม่แป๊บ
เอาเลยพี่
สตรีมเมอร์หนุ่มไฟแรง
ตกเก้าอี้ไฟดับอ่ะ
ใช่อันนี้ป่าวะไอฟอร์ด ตรงนี้ป่ะ
มึงไม่ได้ stream ให้กูดูอะ
กู stream แล้วนี่ Exclusive เฉพาะใน YouTube แค่นี้ป่ะเนี่ย
กูไม่รู้กูยังไม่ได้ดู YouTube กู
ลองดูหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เวฟใช่นี้ป่ะ เวฟอยู่ป่ะวะ
เวฟไปแล้วพี่ลาก่อน
ไม่อยู่เว้ยไปแล้ว
อ้าวเรียบร้อยกูตกเก้าอี้แป๊บเดียวหายเลย
มันทำงานพวกนี้ไงพี่
โอ้ย อ๋อเออ ลืม พี่ต้องนั่งแบบว่า
ขาเดียวเหรอ
ที่นี่สัตว์เก้าอี้หัก กูล่อ อุ้ยเก้าอี้โคตรแหลมไอ้ที่แป๊บนึงนะขอหมุนเก้าอี้แป๊บไอ้สัตว์แม่งแทงขาเหี้ยเลือดออกวะนี่อ่าคอนเทนต์ไอ้เหี้ยเลือดออกเย็ดแม่
อันนี้เป็นพี่จู
เขียนชื่อน่าจะได้อยู่มั้งเหี้ยอ้าสัตว์เด้อเนี่ยใช่อันนี้ปะไอ้ปอด
แบบตอนนี้นะกูเปิด YouTube ก่อนเพิ่งเล่นในเรื่องจบ
อืมโอ้ยโอ้ยชิบหายมันจะสวยซ้ำสวยซ้อนอะไรไปขนาด
น่าจะเป็นเพราะเอิร์ธนะ
ใช่ใช่อันเนี้ย post quest แล้ว setting มันไม่ใช่หน้าเนี้ยให้กูไปทำเองก็ได้นะ
ไม่เว้ยถ้าเนี่ยมัน confirm ไปใช่ป่ะมันก็คือเหมือนมันให้บังคับให้เล่นคนเดียวเลยมั้งเนี่ย
เล่นได้มันโพส quest แล้วเพื่อน join quest ได้เพื่อน
เนี่ย กูจะ มันตั้งค่าไม่ได้นี่
กูไม่ ตั้งได้
เนี่ย แป๊บนึงนะกูว่าพรุ่งนี้ค่อยมาต่อไหม เก้าอี้กูเก้าอี้กูหักไปอีกขา
อ้าวไปแล้ว เหี้ยอะไรวะมึงนั่งเก้าอี้อะไร
เหี้ย